airdrop ใหม่โคตรสวย แต่ถ้าคุณเข้าไปเก็บอาจจะเป็นแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่โจ้ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ มักซี่อีสปอร์ตครับผม เฮ้ย อะไรอ่ะ นั่นคืออะไรอ่ะปลา
ไอ้กลมๆนั่นคืออะไรอ่ะพี่
นั่นน่ะสิ
UFO อ่ะพี่
ยูโบ เฮ้ย
มันต้องมีอะไรข้างในพี่
เหมือนกันนะ คุ้นๆนะคล้ายๆนะ เมื่อกี้ตอนจะปิดอ่ะ คุณมอสคุณคำอะไร
<laughs>
อุ้ย airdrop หนู airdrop มังกรฟ้า
ให้มังกรฟ้าเบเบ
เบเบ้ เต่าคนึกคนึกขนอง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยยังโห ไม่มี
อุ้ยพี่หนูไม่ได้อะไรเลยพี่
ไม่มีเอะ โอ้โห
ไปจานไปจานเร็ว
อุ้ย อุ้ย
จานจาน
อุ้ย อุ้ยสวย
จานอุ้ยอย่าตกใจนานเดี๋ยวโห
กำลังจะ เฮ้ย
นั่นไงบอกว่าอย่าตกใจนานจาน
เอ้ยโอ้ย
อ๋อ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  ผูไม่ต่างค่ะคลามเลย
นี่ไงและอู้หูนี่ไง
มัน มันสวยอ่ะ
อู้หูเอาให้แล้ว
มันสวยไง
อ๋อโห อ๋อเออยืมมาเลยยืมมาเลย
ปาได้เก็บ MR มาปะ เฮ้ย
โอ้พี่มันยิงหนูแล้วมันทะลุได้ไงล่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย อย่าทำสวยนะ
พี่ก็ตกใจนานเกิน